สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงณัฐการจันโอภาสผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดบ้านจองคำนะคะ จาก คลิปก่อนที่เราบอกว่าเราจะพา ผู้ปกครองแล้วก็แขกทุกท่านพาเข้าไปชมในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราก็จะพาเข้าไปในห้องเรียนของป.1/1 นะคะ เราไปดูว่าการแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้โรงเรียนเรา ทำยังไงนะคะ ก็คือเราใช้นวัตกรรมบันไดทักษะ4ขั้น จากผลที่เราดำเนินการตัวนี้เราทำเชื่อมโยงตั้งแต่หลักสูตรตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 นะคะ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราในสาระภาษาไทยของเรานะคะ มีผลการพัฒนาการสอบโอเน็ตได้ อันดับที่1ของประเทศนะคะสำหรับโรงเรียนสังกัดอบท.นะคะ แล้วก็คะแนนรวม4สาระก็คือวิทย์คณิตภาษาอังกฤษภาษาไทยของพี่ม.3 ก็คือเราได้อันดับที่2ของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะพา ผู้ปกครองเข้าไปดูว่าการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยเราทำยังไง เราถึงประสบความสำเร็จอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็เลยพาเข้าไปที่ห้องป.1/1 โดยใช้นวัตกรรมบันไดทักษะ4ขั้นเราจะใช้ตรงนี้ป.1 ทั้ง3ห้องนะคะแล้ว นวัตกรรมนี้จะช่วยได้หรือแก้ปัญหาได้แค่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ปกครองทุกท่านที่ส่งลูกมาเรียนที่นี่ไว้วางใจได้เต็ม 100% เลยว่าลูกของท่านอ่านออกเขียนได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมว่า อ่านออกเขียนได้จริงไหมนะคะในห้องเรียนนะคะแล้วก็นวัตกรรมนี้เราจะไปใช้ที่ห้องป 2/3 ป 3/3 ห้อง3ทุกห้องของโรงเรียนเราเพราะว่าเราจะคัดกรองพี่ที่อาจจะอ่านออกเขียนได้แต่ไม่ได้ตามช่วงชั้นนะคะเราก็เลยเอาตัวนี้มาแก้ปัญหาให้พี่หรือเสริมให้พี่ห้อง3ทุกห้องห้อง3เนี่ยเราจะคัดเอาคนพี่ๆที่ภาษาไทยยังไม่ค่อยเก่งมาอยู่ด้วยกันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมีห้องครูอาสาอีกเพื่อล่อนไปอีกระดับหนึ่งก็คือเพราะฉะนั้นห้อง3ทุกห้องจะได้เรียนภาษาไทยเยอะกว่าห้องอื่นนะคะพอเราทำตรงนี้มานานหลายปีแล้วแล้วก็ผลจนส่งผลให้การพัฒนาการสอบโอเน็ตของภาษาไทยเราเป็นที่หนึ่งของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไว้วางใจได้ว่าเรามาถูกทางนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองท่านไหน อยากให้ลูกอ่านได้เขียนได้แล้วก็จับใจความหรือวิเคราะห์ได้เรามีอีกตัวหนึ่งก็คือครั้งหน้านะคะเราจะพาไปชม ที่ มัธยม ว่าการจับใจความหรือการวิเคราะห์ความเราใช้นวัตกรรมการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรม มันใช้ได้จริงไหมหรือเขาสอนยังไงเผื่อมี เพื่อนๆครูนะคะเข้ามาชมก็จะได้ นำนวัตกรรมนี้ไปใช้ได้หรืออาจจะเป็นแนวทางในการพัฒนาเด็กๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะโรงเรียนของเราเป็น ทำวิจัยเรื่องการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนและก็เป็นโรงเรียนรูปธรรมให้โรงเรียนอื่นๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาดูงานหลายๆโรงเรียนเข้ามาดูแล้วมาฝังตัวอยู่ที่โรงเรียนเราเป็น5วันนะคะเพื่อมาศึกษานวัตกรรมตัวนี้แล้วก็มาดู การจัดการเรียนสอนเป็นยังไงแล้วก็ ให้เราอบรมให้นะคะเพื่อนๆครู สนใจก็เข้ามาดูได้นะคะติดต่อโทรมาหรือประสานมาหรือเดินเข้ามาในโรงเรียนว่าอยากดูอยากศึกษานวัตกรรมตัวนี้เพื่อนำไปพัฒนาพี่ๆที่โรงเรียนอื่นก็เชิญได้ทางโรงเรียนเรายินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่สระ อะไรคะ สระอัวสระอัวที่เป็นยังไง เป็นยังไง สระอัวที่เป็นยังไงคะ ลดเก่งมากค่ะขอบคุณพี่มัดลดรูปตัวไหนไปล่ะคะ ไม่หันอากาศออกแต่ยังคงเหลืออะไรคะวอแหวนเช่นคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรเราเรียนมาตราแม่อะไรไปอันที่หนึ่งแม่กงกับแม่กลไปแล้วไหนลองยกตัวอย่างสองแม่นี้ให้ครูจอยดูหน่อยสิว่าสระอัวลดรูปเป็นอย่างไร ยกมือตอบว่าคำไหนพี่หนูดีค่ะ ตออัวตัวตัวนอตวนใช่ไหมคะ โอเคตวนตออัวตัวตัวนอตวนใช่ไหมคะตวน แอนครูใส่แบบนี้ไปถูกไหมคะ ไม่ถูกไม่ใส่แล้วเพราะมีตัวสะกดจะลดรูปไม้หันอากาศไปแต่ยังคงวอแหวนไว้มีไหนมีคำอื่นอีกไหมคะ น้องแอนคำว่าอะไรดีคะ คำว่าอะไรดี คำว่าอะไรดี อะไรนะคะดวนดวนใช่ไหมคะสะกดยังไงดวน สะกดยังไงเอ่ย ขอบคุณพี่แอนค่ะถูกต้องกวม กวม กออัวกัว กัวมอกวม กำกวม บวม บวม บออัวบัว บัวมอบวม เท้าบวม อีกรอบหนึ่งนะคะกวม กออัวกัว กัวมอกวม กำกวม บวม บออัวบัว บัวมอบวม เท้าบวม กำกวม เท้าบวม ยอดเยี่ยมค่ะอ่านเองเลย1 2 3 1 2 3ย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่ง1 2 3
ร่างท้วม ร่วมมือ สวมเสื้อผ้า ความสะอาด
ยอดเยี่ยมค่ะไปรอที่โต๊ะนะคะ อันนี้ลูก
กำกวมเท้าบวมต้วมเตี้ยม ผ้านวม กวมนับ น้ำท่วม สร้างความร่วมมือ สวมเสื้อผ้าส้วมสะอาด
ยอดเยี่ยมค่ะพี่เจ ให้ สงบเงียบแล้วก็ฟังเสียงคุณครูจอยนะคะ คำว่า กำกวม กำกวม คำที่สามคำว่า ดูปากครูจอยนะ ต้วมเตี้ยม คำที่สาม ต้วม เตี้ยม ต้วม เตี้ยม รวมนับ ผ้านวม ร่วมมือ ส้วมสะอาด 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 ผ้า สวัสดีค่ะ นางสาวพิมพิภาคำจริงนะคะหรือว่าครูจอยนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นประจำชั้นอยู่ชั้นป.1/1 นะคะสอนวิชาภาษาไทยค่ะซึ่งเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นการสอนโดย กระบวนการบันไดทักษะ4ขั้นนะคะซึ่งแต่ละขั้นนะคะก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ขั้นที่1นะคะก็จะเป็นการสอนให้เด็กๆสะกดคำผันวรรณยุกต์นะคะพอขั้นที่2เราก็จะให้เด็กๆอ่านคำนะคะ อ่านคำแล้วก็อ่านกลุ่มคำหรือบางตอนบางครั้งก็จะมีนิทานเนี่ยค่ะโดยที่คุณครูก็ต้องเป็นคนอ่านนำก่อนนะคะอ่านนำจนนักเรียนอ่านตามจนคล่องแล้วจากนั้นก็ให้เขาอ่านเองนะคะพอเขาอ่านเองเริ่มได้ จากนั้นในเสร็จขั้นที่1ขั้นที่2เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นขั้นที่3คือการคัดลายมือนะคะซึ่งการคัดลายมือก็จะเป็นเหมือนกันเน้นย้ำซ้ำทวนเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยที่ก่อนที่นักเรียนจะมาส่งคุณครูครูจอยก็จะให้นักเรียนฝึกอ่านก่อนนะคะถ้ามีเวลาครูจอยก็จะเรียกมาอ่านทีละคนด้วยแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการวัดผลและประเมินผลนะคะก็คือขั้นเขียนตามคำบอกนั่นเองนะคะซึ่งทั้ง4ขั้นตอนเนี่ยนะคะเราจะทำ ครบทุกขั้นตอนใน1ชั่วโมงหรือถ้าเป็นป.1 เราก็อาจจะยืดหยุ่นได้นะคะเพราะว่าเป็นครูประจำชั้นก็อยู่กับเด็กอยู่แล้วก็อาจจะไม่เกินสัก1ชั่วโมงครึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริบทของผู้เรียนด้วยว่าเด็กห้องนั้น มีพัฒนาการอ่านการเขียนที่เป็นยังไงทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆทำมาตั้งแต่ตอนเปิดเทอมเราทำแบบนี้ค่ะทุกวันทุกวันเพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนของเด็กค่ะอย่างน้อยๆเด็กก็จะได้รู้จัก สะกดคำที่ถูกต้องนะคะยิ่งป.1 วางรากฐานไป ให้นะคะต่อยอดไปถึงป.2 ป.3 เด็กก็จะได้ภาษาไทยที่ค่อนข้างคล่องขึ้นเรื่อยๆตามศักยภาพของเด็กๆค่ะซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะเป็นของอาจารย์ศิวการปทุมสูตรนะคะแล้วก็เราก็ได้รับการดูแลจากโครงการนะคะจากครูก้อยนะคะมาเป็นอย่างดีมีการนิเทศติดตามแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องค่ะจนประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้ก็เราทำจริงจังมาหลายปีมากแล้วค่ะก็จะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเรื่องที่จะฝากเราฝากถึงผู้ปกครองที่สนใจจะส่งลูกๆหลานๆมาเรียนที่โรงเรียนเรานะคะเราเปิดรับสมัคร ปีการศึกษาหน้านะคะทางโรงเรียนเราเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่นะคะพี่ๆนักเรียนใหม่ก็คืออนุบาล1ป.1 และม.1 ในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนนะคะก็คือวันที่1ถึง28กุมภาพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองท่านไหนสนใจก็ส่งลูกส่งหลานมาสมัครเรียนที่โรงเรียนเราได้นะคะแล้วก็ส่วนมาตรการโควิดนะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังมีคำถามให้ไปอยู่4คำถามเหมือนเดิมก็คือ1ผู้ปกครองหรือพี่ๆนักเรียนได้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอไหม2มีญาติพี่น้องมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดมาพักที่บ้านเราไหม3เราได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิดไหม4เพื่อนข้างบ้านเรามีใครติดโควิดไหมถ้ามี1ใน4ข้อนี้ให้พี่ๆนักเรียนกักตัวอยู่ที่บ้าน5วันนะคะโดยที่ทางโรงเรียนจะส่งใบงานหรือชิ้นงาน ไปให้ที่บ้านนะคะหรือผู้ปกครองมารับเองแล้วแต่ความสะดวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังฝากไปเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยของพี่ๆนักเรียนของเราลูกๆหลานๆของเราค่ะขอบคุณค่ะ